ธรรมชาติค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็สิได้ยินเสียงนกเสียงไก่เนาะ บ้านเรา อากาศยามเช้า นี่คือห่อข้าวประดับดินค่ะพี่น้อง ห่อข้าวประดับดิน อันนี้คือ อั่น มาเตรียมให้แม่เนาะ ปีแรกที่ที่ได้เฮ็ดเนาะ สิมี อั่น มีบักเขียบ มีแตงกวา มัน มันแซง แล้วก็มีปลาย่าง มีฟัก ฟักทอง มีข้าวต้ม มี มีครบทุกอย่างค่ะ ที่ อั่น เราใช้ในชีวิตของครอบครัวเราเนาะ ใน ในชีวิตประจำวันของเรา นี่เราก็ห่อห่อจั่งซี้ มีข้าว มีบักพริก มีเกลือ นี่ข้าวต้ม อืม อือหือ ปลานึ่ง ปลาย่างเรานั่นล่ะ ปลาตัวใหญ่ใหญ่เราย่างใส่ห่อข้าวประดับดินเพิ่นว่า นี่ อันนี้มันแซง มีมันแซง มันที่แม่เลาไปขุดเนาะ เลาก็ตั้งใจขุดมาไว้ถ้าใส่ อั่น ข้าวประดับดินเลาว่า อืม ให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็บ่ทันเคยเฮ็ดคือกันค่ะ ปีแรกที่ได้จัดห่อให้ ให้แม่เนาะ ให้แม่เลาไป แต่ว่าเราบ่ได้ไปดอก เราหั้น อั่น ลุกมาเฮ็ด มาเฮ็ดเพื่อที่สิได้รู้ว่า เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ เพิ่นใส่หยังแหน่จั่งซี้เนาะ นี่ บรรพบุรุษเราเคยเฮ็ดกันมาเนาะ มันเป็นประเพณี ประเพณี เอ่อ ข้าวประดับดินเพิ่นว่าซั้น เฮ็ดให้ลูกให้หลานเราเบิ่ง ให้ลูกให้หลานเรา เราเฮ็ดนำเนาะ ต่อไปในภายภาคหน้าเราก็สิได้ ได้เฮ็ด เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าแล้วต่อไปเราก็สิได้เฮ็ด พาลูกพาหลานเฮ็ด เราก็สิได้จำไว้เนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ เพิ่นใส่หยังแหน่ นี่ ผลหมากรากไม้มีทุกอย่างค่ะ มีพริกมีเกลือ อันนี้เราบ่ได้ใส่ปลาเนาะ สมัยก่อนเพิ่นเอาปลาร้าใส่ อันนี้เราเอาไปจ่อมให้เป็นใส่ไปจั่งซี้เลยค่ะ ใส่แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สิห่อค่ะ ห่อข้าวประดับดิน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ห่อ ห่อข้าว ห่อข้าวประดับดิน มันห่อจั่งซี้เนาะ แม่เลาแม่เบิ่งเด้อแม่เด้อ ข้างนี้ข้างนี้ข้างบนที่อันนั้นไว้เนาะเวลาแกะ เวลาแกะแม่ก็ เอาตั้งขึ้นจั่งซี้ เวลาแกะมันสิได้ มันสิบ่คว่ำนะ อืม เป็นผูกเป็นปมไปให้อยู่ เรียบร้อย ห่อข้าวประดับดินห่อบักใหญ่เลยค่ะ ห่อข้าวประดับดินนะแม่เอาตะกร้ามา ใส่ตะกร้าให้ ห่อใส่ถุง โอเคค่ะ เสร็จแล้วนี่ห่อข้าวประดับดินเฮา ประเพณีโบราณ ที่นี่คนโบราณเนาะเพิ่นก็สิ พาเฮาเฮ็ดพุ่นน่ะโอ้ห่อใหญ่เป็นตาอุ่นใจอยู่ดอกพ่อใหญ่ดื้อ ห่อบักใหญ่หนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ท่านเรียบร้อย เหลืออีกแนวหนึ่งอยู่เพิ่นว่า หลายๆเนี่ย อันนี้ข้าวหมากกอกยาพันคู่พันหมาก เสร็จเรียบร้อยนะคะห่อข้าวประดับดินเพิ่น เตรียมให้เรียบร้อยใช่แล้วบัดนั้น อืม โอเคคือเอาจารย์ไปนั่งอยู่เหรอจารย์ไปนั่งก็เอาออกก่อน เอาวางต่างหากเอาเอากองขาวลง เออ อืมอืมบ่ก็สิวางเอียงๆนี่เดี๋ยวจะเอาจานตะแคงไปนี่เออมันจังว่าทับกัน เรียบร้อยอันนี้อันนี้บ่เอานะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาขวดน้ำมา น้ำมาใส่ค่ะ นี่ โอเคแล้ว พร้อม ไปบ้านนี้ แม่เฒ่าเราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เบิ่งแล้วสวยงาม นี่แม่เฒ่าเราให้แม่เฒ่าไปค่ะ เฒ่าไปวัด มาเขาประดับดิน บุญมาฝากทุกคนเนาะค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ ก่อนเราเตรียมซาเล้ง พาคุณแม่ ไปทำบุญนะคะเขาทำบุญเขาประดับดินน้ำกันค่ะพี่น้อง
มึงบ่ไปมึงบ่หนีเด้อ
เตรียมพร้อมสัมภาระเฮา
ขึ้นซาเล้งแล้วเตรียมตัวโลดมึงก็เลย
ยี่ดุกดิกก็อยากไปบ่ไปเด้อค่ะจะไปวัดไม่ใช่ที่ของหมาหมาบ่ไปเด้อค่ะลูก ก่อนเราเห็นหน้าที่ โซเฟอร์พาไปเอาบุญ
เตรียมตัวเราไปกับน้อย
ไปเอาบุญมาฝากค่ะพี่น้อง
ไป บ่ต้องไปเลย
ดุกดิกดุกดิกบ่ไปเด้อ ดุกดิกมานี่มานี่มานี่ มานี่แล้วมานี่แล้ว ดุกดิกก็สิเห็นนั่นสตาร์ทรถบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ว่ามันสิพาเข้าป่าบ่ไปนะบ่ไปนะมานี่มานี่แล้วแล้ว ดุกดิกดุกดิก มาเร็วมาเร็ว ไปแล้วค่ะ เอาบุญมาฝากเนาะค่ะเนาะเอาบุญมาฝากน้ำกันค่ะ ยามเช้า ข้าวประดับดินประเพณีบ้านเฮาเนาะค่ะ ไปไปไป มาบ้านกันบ่ไปน้ำเพิ่นอยากไปค่ะพี่น้อง เห็นมันสตาร์ทรถว่ามันสิเข้าป่าสิพาเข้าป่า เนี่ยพี่น้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิมี อันนี้อ้วนพี่สาวเพิ่นบ่ได้ไปไสดอกค่ะอันนี้บ่เคยพาเข้าป่านำจักเที่ยบ่ไป แต่ดุกดิกหังเซ็นสตาร์ทรถบ่ได้ค่ะไปนำรถ